ทราย เจริญปุระ ชื่นชมน้องปีใหม่ลูกสาวแม่แอฟ ช่วยรับรองแขกในงาน คุณตาได้เห็นคงปลื้มใจ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในงานพิธีของคุณพ่อแอฟทักษอร มีเพื่อนๆคนสนิทมาร่วมแสดงความอาลัยกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว โดยล่าสุดทางด้านทราย เจริญปุระ นักแสดงสาวชื่อดังก็ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เลยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า คุณแอฟมีน้ำใจกับทรายมาตลอด ตั้งแต่ตอนอยู่กอง นเรศวร คอยถาม คอยเอากันแดดให้ ตอนพ่อเสียแม่เสียคุณแอฟมาหาตลอด เสียใจกับคุณแอฟและครอบครัวด้วยนะคะ เห็นปีใหม่ช่วยรับรองแขกในงาน หลานน่าเอ็นดู ถ้าคุณตาได้เห็นคงปลื้มใจมากๆนะคะ